สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนช่องต้นคริปโตทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตเหรียญ TRUMP กันนะครับ แล้วก็ เหรียญของเมีย TRUMP ด้วยนะครับเพิ่งจะถูก list นะครับในกระดาน Bitget นะครับนะฮะล่าสุดนะฮะก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เป็นกระแสแรงมากๆเลยนะครับนะขึ้น เฉียดเฉียด 100,000%นะครับนะจะไม่พูดข้อมูลเจาะลึกมากนะครับ จะมาอัปเดตเหรียญโดยตรงเลยนะครับ ว่าตอนนี้ราคาแนวโน้มที่ผมจะคาดการณ์ได้เนี่ยนะครับมันจะประมาณไหนทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ เพราะว่าตั้งแต่มัน list เข้ากระดานเมื่อวานเนี่ยผมก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับนะฮะ ก็ต้องบอกว่าวิเคราะห์อัปเดตให้เพื่อนๆในกลุ่มไลน์ทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวนะครับนะฮะก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปตามที่ผมวิเคราะห์นะครับ มีผิดถูกบ้างเล็กน้อยนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือไปตามที่ผมได้วิเคราะห์ แล้วก็พุ่งตามที่คาดการณ์เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ผมพูดไว้เมื่อวานในกลุ่มไลน์เนี่ยนะครับเป็นมายังไงนะครับ จนถึงวันนี้ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนเทรดตามนะครับนะทั้งโชว์กำไรนะครับโชว์เปอร์เซ็นต์บวก นะครับหลายคนเลยนะครับ คนที่ไม่ได้โชว์ก็น่าจะแอบเทรดเงียบๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าแสดงตัวตนกันเยอะก็ทำให้ผมมีกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไป แล้วก็อัปเดตในกลุ่มนะครับ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยผมก็เงียบหายมานาน และผมก็ไม่ได้ มาวิเคราะห์ให้เล่นบ่อยๆ ถ้าย้อนไปสักเกือบ 3 ปีที่แล้ว ผมก็จะวิเคราะห์พวกเหรียญมีมนะครับ Dogecoin นะครับ Baby Doge นะครับชิบะเมื่อก่อนเนี่ยเทรดกันมันเลยในกลุ่มนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญ BTZ นะครับนะฮะของ b t z นะครับนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้ วิเคราะห์อะไรเลยนะครับ หลังจากที่มันหมดกระแสช่วงนั้นจนเป็นขาลง ก็เพิ่งจะกลับมาวิเคราะห์ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าดูเดือดกันมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Twitter ของ เหรียญมีมทำนะครับนะฮะตอนนี้มีผู้ติดตาม 78,000 กว่าคนนะครับนะฮะก็สามารถเข้ามาติดตามได้ที่แพลตฟอร์ม X นะครับหรือว่า Twitter เก่านั่นเองนะครับ ช่องทางการติดตามนะครับไม่ยากเลยนะครับ ถ้าใครมีบัญชี OKX อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะสมัครเองหรือสมัครผ่านลิงก์ผม แต่ถ้าสมัครผ่านลิงก์ผมนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถเข้ามา แข่งเทรดนะครับนะฮะ แล้วก็ร่วมรับนะครับนะแชร์เงินรางวัลนะครับของการเทรดเหรียญ TRUMP นะครับนะซึ่งตอนนี้ทาง OKX เนี่ยเขามีการ จัดนะครับ แคมเปญนี้ขึ้นมานะค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับนะฮะก็ ชิงรางวัลนะครับ มูลค่าประมาณ 1 ล้านเหรียญนะครับนะฮะก็จะหมดเวลาอีกประมาณน่าจะ 13 วันข้างหน้าเลยนะครับนะฮะ ก็สำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับ สมัคร นะครับสมัครบัญชีผ่านลิงก์ผมนะครับเติมเงินนะครับขั้นต่ำ100 ดอลนะครับหรือว่า 100 USDT นะครับแล้วก็เทรดเหรียญนี้นะครับก็จะได้รับนะครับ ปันผลนะครับนะเหรียญนะครับนะฮะตามที่เขาจัดตารางเลยนะครับ สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้นะครับนะฮะ ส่วนคนที่มีบัญชีเก่าอยู่แล้วนะครับ แต่สมัครผ่านลิงก์ผม ฝากขั้นต่ำ300 ดอลนะครับแล้วก็เทรดเหรียญ TRUMP นะครับนะฮะก็รอนะครับว่าเขาจะแจกจำนวนเท่าไหร่นะครับนะอันนี้ก็เป็นแคมเปญของทาง OKX นะฮะ วิธีเข้าไปในแพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter นะครับนะง่ายๆนะครับถ้าใครมีบัญชี X นะครับกดเข้ามาที่หน้าข้อมูลเหรียญนะครับแล้วก็ลำดับที่2นะครับเห็นไหมครับที่เลื่อนลงมานะครับนะฮะจะมีแพลตฟอร์ม X ข้างล่างนะครับถ้าใครมีบัญชีแพลตฟอร์ม X หรือว่าสมัคร Twitter ไว้นะครับพอเราคลิกนะครับกดมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้า Twitter เลยนะครับ ตอนนี้มูลค่า Market Cap ของเหรียญ TRUMP นะครับอยู่ที่ประมาณ 11,900 ล้านดอลลาร์นะครับโหถือว่าโหดมาก แต่เมื่อวานนะครับตอนที่มันพุ่งไปประมาณสัก 6-70 ดอลเนี่ย มันขึ้นประมาณสัก 14,000-15,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้กระแสยังแรงอยู่นะเพื่อนๆเพราะว่าประธานคุณทรัมป์เนี่ยเขาก็กำลังจะขึ้นเป็นประธานาธิบดีด้วยนะครับนะต้องรอดูว่าเขาจะพูดเขาจะปั่นหรือเขาจะผลักดันราคาเหรียญนี้ต่อยังไงนะครับนะฮะก็ต้องตามดูนะฮะ เริ่มจากหน้านี้นะครับมันยาวเกินไปนะครับนะผมก็ได้วิเคราะห์ตั้งแต่ก่อนที่มันจะเปิดเทรดในกระดานแล้วนะครับซึ่งมันมีในBitget นะครับนะฮะก่อนที่มันจะมาเปิดใน OKX นะครับซึ่งผมมีการบอกว่า เหรียญนี้จะถูก list ใน OKX นะครับใครมีบัญชี Bitget นะครับสามารถเข้าไปรอเทรดได้นะครับนะซึ่งตอนนี้ผมก็จะใช้ทั้ง Bitget แล้วก็ OKX นะครับสลับกันไปมาเพราะว่าตอนนี้ เหรียญ นะครับของเมียทรัมป์ก็กำลังเปิดเทรดใน Bitget ส่วนใน OKX ยังไม่มีนะครับนะแต่จะต้องรอว่าจะ list วันไหนนะครับนะฮะแล้วก็ทาง Binance ด้วยนะครับผมก็มีการบอกนะครับตั้งแต่ราคา 20-30 ดอลแล้วนะครับว่ามันจะขึ้นเกิน 50 ดอลนะฮะตอนมันจะเปิดเนี่ยผมก็มีการบอกว่ารอนะครับกำลังจะเปิดเทรดใน OKX นะฮะ อันนี้ก็เป็นคำถามเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ ผมก็บอกว่าชนต้านอาจจะย่อประมาณ 36ถึง37ซึ่งราคาตอนนั้นเนี่ยมีการคาดเคลื่อนบ้างนะครับหรืออาจจะพุ่งไปเลยเพราะว่าแรงซื้อมันเยอะนะฮะ จากนั้นผมก็พูดต่อนะครับว่า ให้รอดูนะครับอาจจะขึ้น 50 ดอลบวกๆนะครับนะฮะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้วิเคราะห์อีกนะครับ ผมมาดูอีกทีก็ ไป 83 ดอลแล้วนะครับนะใครที่ตามในกลุ่มนะครับก่อนที่มันจะขึ้นเนี่ยก็ยินดีด้วยจริงๆนะครับนะฮะ และตั้งแต่เมื่อวานนะก็ไม่ได้หลับไม่นอนนะฮะเนี่ยผมก็เทรดทั้ง2กระดานนะครับแล้วก็มีการแชร์เข้าไปในกลุ่มนะครับว่าทั้งเปิด short เปิด buy นะครับคือถ้าเราเข้าเทรดไม่ทันตั้งแต่ต้นสายอ่ะต้นสายก็คือตั้งแต่ราคาก่อนกราฟจะพุ่งเนี่ยนะครับผมจะไม่ run trend นะครับเพราะว่าโอกาสเสี่ยงโดนทุบมันเยอะมากสำหรับเหรียญใหม่นะครับผมก็จะเล่นไม้สั้นๆนะครับนะเห็นไหมฮะผมก็จะมีการวิเคราะห์ขีดเขียนให้เพื่อนๆดูนะครับว่าแนวโน้มเป็นยังไงนะครับแนวรับแนวต้านนะครับอาจจะมีการคาดเคลื่อนบ้างแต่ละคนที่เล่นตามเนี่ยอาจจะต้องใช้แนวคิดนะครับความรู้ประสบการณ์ตัวเองด้วยนะครับอย่ามาเชื่อผม 100% นะการเทรดเหรียญมีม เหรียญพุ่งแรงๆแบบนี้นะครับความผันผวนความสวิงแรงมันสูงมากแล้วก็เราต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะครับนะถ้าผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยนะครับอาจจะ ทำให้พอร์ตเสียหายได้หมดเลยนะครับนะฮะเล่นเราต้องระวังผมก็มีการได้เสียสลับกันไปค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็มีการบันทึกคลิปเทรดสดไว้เนี่ยสำหรับเหรียญทรัมป์เนี่ยประมาณ 3-4 คลิปเลยทั้งเปิด short เปิด buy เดี๋ยวมีโอกาสจะเอามาเปิดให้ดูนะครับว่าผมมีวิธีการเทรดยังไงตั้งแต่เหรียญโซนิกแล้วนะครับตอนนี้ดองคลิปไว้ประมาณ10กว่าคลิปนะครับยังไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆดูเลย นะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะคอมเมนต์นะครับกดไลค์เยอะเนี่ยเดี๋ยวจะรีบมาทำให้เร็วๆเลยนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับนะฮะ ส่วนเหรียญเมียทรัมป์เนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ Bitget ตอนนี้นะใครมีบัญชี Bitget ก็ลุยได้เลยนะครับนะผมคิดว่าน่าจะขึ้นตาม เหรียญผัวแน่นอนนะครับนะคุณทรัมป์แน่นอนนะครับนะก็ข้อมูลนะครับค่อนข้างที่น่าสนใจนะครับตอนนี้มูลค่าMarket Cap อยู่ราวๆประมาณสัก8ประมาณ 1.4 พันล้านดอลนะครับนะถือว่าโหดมากนะครับนะฮะ ถ้าใครยังไม่มีบัญชี Bitget ก็สมัครได้เลยนะครับนะมีลิงก์ให้สมัครใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับนะแล้วก็ รวมถึง OKX ด้วยนะครับรอดูว่ามันจะเปิดเทรดวันไหนนะครับแล้วก็ Binance นะครับมีให้สมัครหมดเลยนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับลิงก์สมัครนะครับนะฮะ และก่อนที่ราคาจะพุ่งนะตอนนี้ผมมีการบอกไว้นะฮะว่า ให้จับตาดูราคา 46-47 ดอลอาจจะเป็นจุดกลับตัวแต่จริงๆมันทะลุลงมานะฮะทะลุลงมาประมาณสัก40 ดอลได้นะครับประมาณ 39-40 ดอลแล้วก็พุ่งขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาเป็นรอบที่2นะครับประมาณ 46นะฮะไม่หลุดแล้วมันก็เลยพุ่งขึ้นมาจนตอนนี้ถึง60 ดอลนะฮะผมก็มีการส่งสัญญาณไว้ให้เพื่อนๆนะครับน่ากลัวแต่เพื่อนๆจะตกรถนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวโน้มเป็นยังไงต่อนะครับการวิเคราะห์นะครับอาจจะเป็นแค่การคาดการณ์ในความคิดของผมนะฮะมีการคาดเคลื่อนได้บ้างนะครับใครจะเล่นตามต้องไปวิเคราะห์เพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าเหรียญใหม่เหรียญสวนกระแสแรงๆแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เล่นยากนะครับนะฮะต้องใช้ความว่องไวนะครับทักษะไหวพริบดีมากในการเทรดนะครับนะฮะ ราคา spot เนี่ยอยู่ที่ประมาณ82ดอลนะที่ขึ้นไปนะฮะ ส่วนราคา future นะครับขึ้นไปถึง83ดอลนะครับตอนนี้ผมดูใน time frame 4ชั่วโมงนะครับนะฮะถ้า มองเป็นลักษณะกราฟตั้งแต่ราคาต่ำสุดนะครับ35ดอล มีการทำ new low นะครับขึ้นมา3จุดนะครับนะจุดแรกคือ2จุดนะ3จุดนะฮะจุดที่1ก็คือเนี่ยเรียงแท่งขึ้นไปเลยเห็นไหมฮะแท่งเทียนนะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์ในมุมมองผมนะฮะที่ผมเทรดผมจะเทรดกราฟเปล่านะทุกวันนี้ผมแทบจะไม่ดู indicator เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูว่าผมเทรดได้จริงหรือเปล่านะหลายๆคนที่ตามผมเนี่ยก็น่าจะเห็นในกลุ่มนะครับนะฮะดูจาก volume ใน time frame 4ชั่วโมงเนี่ยเห็นไหมครับยังมี volume เทรดนะครับค่อนข้างเยอะ วิธีการดู volume เทรดหน้ากระดานเนี่ยสังเกตเลยถ้ามันกระพริบแรงๆแบบเนี้ย คือมีการซื้อ แข่งซื้อขายเนี่ยไม่หยุดเลยแข่งขันกันสูงมากครับแต่ใน time frame 1 day เนี่ยแท่งเทียนเปิดสูงนะครับนะเปิดสูงนะครับนะฮะ volume ยังเขียวอยู่นะครับนะฮะมีโอกาสที่จะขึ้นไปเฉียด high เดิมแน่นอนนะครับนะฮะจะถึงไม่ถึงอาจจะใกล้เคียงก็ได้นะครับต้องรอดูเพราะกระแสมันยังแรงอยู่นะครับนะ ตอนนี้ใน time frame 4ชั่วโมงก็แนวโน้มก็ยังมีแรงซื้อต่อเนื่องใน time frame 1ชั่วโมงนะครับนะฮะตอนนี้เนี่ย MACD เริ่มกลับตัวแล้วนะครับนะ volume ก็เริ่มเขียวนะครับนะจากที่แบบแดงเดือดนะครับเริ่มเป็นแดงอ่อนๆแล้วนะครับมีโอกาสกลับตัวแต่อย่าลืมนะครับแต่ละ time frame จะมีแนวรับแนวต้านแตกต่างกันออกไปนะครับรับย่อยต้านย่อย เวลามันติดแนวต้านย่อยมันก็จะย่อนะครับลงมาติดแนวรับย่อยมันก็จะดีดขึ้นแต่เราจะต้องดูตั้งแต่ time frame เล็กยัน time frame ใหญ่เนี่ยสัมพันธ์กันนะครับ แต่ผมจะวิเคราะห์ให้ดู time frame ใหญ่เลยตั้งแต่4ชั่วโมงขึ้นไปเลยนะ ตั้งแต่1ชั่วโมงนะครับตอนนี้เนี่ยแนวต้านต่อไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ75ดอลแล้วนะครับบวกลบลงมาประมาณสัก 1-2 ดอลนั่นแนวรับแนวต้านนะครับนะเพราะว่ามันมีการคลาดเคลื่อนเสมอ ล่าสุดขึ้นมาได้ 63 ดอลนะครับ ตอนนี้พยายามที่จะขึ้น 75 ดอลนะครับนะ75เนี่ยก็นับตั้งแต่ 73 ขึ้นไปนะครับจนถึง 75 เลย ถ้ามันเกิน 75 ก็นับไปอีกประมาณ 76 77นะตอนนี้เนี่ยถ้ามันผ่านต้าน 63 ไปเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นเป็น 75 ดอลนะครับแต่เรามองไว้ประมาณสัก 72 73 ก็ได้นะครับนะเพราะว่าเวลามันติดแนวต้านใหญ่เนี่ยแรงขายมันเยอะนะครับมีโอกาสทุบนะครับนะตอนนี้มองแค่แนวต้านพอนะครับส่วนแนวรับเนี่ยนะครับนะล่าสุดเนี่ยทิ้งไส้อยู่ที่ประมาณ 57 นะครับมีโอกาสที่จะทุบลงมาอีกรอบหนึ่งถ้าไม่หลุด 57 หรือหลุดนิดเดียวนะ นับเหมือนกันนะครับบวกลบนะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับนะฮะเนี่ยตอนนี้มองประมาณ 56 57 นะครับสำหรับแนวรับนะฮะเพราะว่ามันขยับขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่เช้าแล้วนะครับนะฮะแนวรับมันมีหลายแนวรับเหลือเกินนะครับนะฮะสำหรับแนวรับย่อยที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องใช้ทักษะไหวพริบความไวเนี่ยนะฮะในการเข้าซื้อขายออกนะครับ นะฮะถ้าใครไม่มั่นใจก็ลงทุนน้อยๆนะครับแล้วก็อย่าเล่นเลเวลเลทเยอะสำหรับฟิวเจอร์นะครับมันเสี่ยงนะถ้ามันพลาดขึ้นมาไม่คุ้มค่านะครับนะฮะ สรุปเลยแล้วกันนะครับเหรียญ TRUMP เนี่ยนะครับแนวต้านสูงสุดไป2ถึง83 ดอลนะครับรองลงมาประมาณ 75 นะครับนะแล้วก็ล่าสุดอยู่ที่ 63 ถ้าทะลุ 63 ไปได้มีโอกาสขึ้นเลข 7 อีกรอบหนึ่งแล้วก็รอดูจนถึงค่ำพรุ่งนี้ค่ำแล้วก็ยันพรุ่งนี้เลย มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปเฉียด high สูงสุดก็คือหลัก 80 ดอลนั่นเองนะครับส่วนแนวรับล่าสุดอย่างที่ผมบอก 56 57 นะครับอาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะครับจะต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ส่วนเหรียญเมียทรัมป์นะครับนะฮะ ชื่อเหรียญ MELANIA นะครับไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับนะผมสะกดถูกไหมนะครับไม่แน่ใจนะครับถ้าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหรียญมาอัปเดตได้นะครับในกลุ่มเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงช่องนะครับนะฮะคลิปนี้มาไวนิดนึงนะจะพูดถึงแค่ แนวโน้มนะครับตอนนี้ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะผมมองว่าเพราะว่ามันยังไม่มี high เนาะนะครับนะหรือว่ามีกระดานอื่นแล้วผมก็ไม่ได้ไปตามดูนะครับผมคิดว่าน่าจะขึ้นตามเหรียญทรัมป์แน่นอนนะครับสำหรับเหรียญนี้ตอนนี้ก็ขึ้นลงอยู่ประมาณหลัก10ดอล11ดอลกำลังเพิ่งเปิดเทรดนะครับล่าสุดนะครับประมาณ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานั่นเองนะครับนะถ้าใครอยากเทรดเหรียญนี้ก็สมัครบัญชี Bitget ได้แล้วก็มาตามกันในกลุ่มนะครับผมมีทั้งกลุ่ม Bitget กลุ่มใหญ่ เดี๋ยวพาลุยกันนะครับนะใครอยากเทรดก็เข้ามานะครับนะตอนนี้สำหรับเหรียญนี้นะฮะ ลงมาล่าสุดที่ 9.9 ดอลนะครับแล้วก็มีการทำ new high สูงขึ้นนะครับนะขออภัยครับ new low นะฮะ new low นะจาก 90จาก 9.9 ขึ้นมาเป็น 10.3 นะครับแนวรับจะอยู่ประมาณนี้นะครับนะแล้วก็รอทะลุต้านไปเลยนะครับตอนนี้ยังไม่มีต้านนะฮะมองไปเลย 18 20 30 ยัน จนถึงเช้าพรุ่งนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็ลองตามกันดูนะครับใครคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ และนี่ก็เป็นผลลัพธ์ผลงานคร่าวๆที่เทรดดุเดือดมากนะครับบวกลบก็ดูกันไปนะผมบันทึกไว้ทั้งตอนได้แล้วก็ทั้งตอนเสีย ดูเอาว่าได้เสียมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่จริงหักลบกันแล้วก็โอ้ได้มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะตอนบวกเยอะตอนบวกเนี่ยบวกทีละน้อยนะครับแต่พอเสียเนี่ยทีเดียวเลยตุ้มเดียวเลยนะครับแต่เดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ฟังว่าผมเทรดยังไงนะมีคลิปบันทึกไว้นะครับนะเทรดดูเดือดมากฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันอีกทีในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาคุยยาวมากกว่านี้แล้วก็มาวิเคราะห์บิตคอยน์ด้วยคลิปนี้อาจจะไม่พูดถึงบิตคอยน์เดี๋ยวมันยาวมากนะครับเดี๋ยวเจอกันในกลุ่มนะครับนะฮะหรือจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาหรือว่าเข้ามาถามในกลุ่มสวัสดีครับ